สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest2 นะครับ วันนี้จะมาอัดนะครับ ลงดันนะครับผม เจ้าปลาฉลามนะครับ ดัน 54 นะ เริ่มมาตัวโกเลมไม่มีอะไรมากครับ ตัวโกเลมมันจะแบบไล่ตีอ่ะ พอไล่ตีไปสักพักหนึ่งมันจะขึ้นคำว่าเกี้ยวกาดก็ให้หลบเกี้ยวกาดแค่นั้นนะครับไอตัวแรกไม่มีปัญหานะเอ้ยหลบหน่อยนะครับ โอ้แต่ตะกี้หมีเข้ามาหมีเข้าช้านะเลยยัง เขาทำ damage ไปตั้งเยอะแล้วหมีเพิ่งจะมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ท่านี้แรงนะครับระวังนะครับ เนี่ยท่านี้ครับเกี้ยวกาดครับมันจะตีต่อเนื่องเนี่ยอันเนี้ยคนที่โดนล็อกต้องพยายามวิ่งหนีนะครับอย่าไปยืนแลกนะโดนมันตบทีดอกละ50,000นะ โอ้ยไม่โดน รู้สึกปาร์ตี้หมีไม่มีฮิวนะครับนี่ลงแบบ ไม่มีพระให้ดูเลยเพราะว่าพระหายากมากนะ save หมีเลยเอา damage 4เลยละกัน ให้มันรู้เรื่องกันไปนะ นี่อันนี้ก็เป็นนักธนูนะครับเป็นนักธนูแบบ <laughs> ยืนยิงแทงยืนยิงแทงให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพระเอาพระมาถูกแล้วครับอย่าหาทำแบบนี้นะ ไอ้แบบนี้เสี่ยงครับ damage ไปปึ้งปึ้ง อุ้ย ไปเยี่ยงแสนกว่าไป นี่ครับเห็นป่ะเวลามันเกี้ยวกาดหนีนะครับอย่าไปยืนแลกนะครับโดนตบหนึ่งดอกละ50,000นะ ถึงกับแบบ โอ้ยเขาอย่าวิ่งมาหาหมีเดียว เขายังเข้าไป โอ้โหยิงว่าวไปทีหนึ่งโชว์ไปเลยครับ โอ้ย เฮ้ยกูโอ้โหเฮ้ยยังไม่ทัน เต็มเต็มเลยครับ50,000ทำไมมันมาล็อกเราวะเนี่ยแล้วบอสบางทีมันจะมีสุ่มกระโดดลงหัวคนด้วยนะครับอันนี้ก็ระวังด้วยนิดนึงนะ อย่างที่หมีโดนตะเกียครับกลางกระบาลแยกเลยนะ ตีนี้ไม่จำเป็นต้องมีพระครับพระเขาใช้ทำไมโอ้ยอะไรเขาพระเพออะไรไม่เอา จริงๆมีพระถูกแล้วครับอย่าหาทำนะไอ้แบบนี้อย่าหาทำเด็ดขาด เห็นไหมครับพอมันเกี้ยวกาดมาก็พยายามรักษาระยะห่างอย่าโดนนะครับแรงนะ ตบที่ดอกละ50,000นะ โอ้เยอะบอสไม่ก็หลบอีกแล้ว เอาไปครับแล้วก็อันติปิดไปทิ้งแสนไปเยี่ยง52,000ทีปืดโอ้โหนะ damage เรา ธนูเขาอาชีพเดียวกับหมีแต่ว่าพลังเขาเยอะกว่าหมีเยอะ เฮ้ยไปเยี่ยง อะไรนั่นน่ะตัวเธอโอ้โห คือบอสตัวแรกมีปัญหาครับมันจะมีปัญหาหมีว่าตัวที่3ไอ้จระเข้อะเอ้ยตัวที่2ผีก็โหดนะถ้ามีคนลากดีๆโปรหน่อยก็สบายครับถ้าไม่มีก็เหนื่อยนะปึ๊ก นี่อย่าหลงเข้าไปโดนมันแค่นั้นครับจบไปในส่วนบอสตัวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กับตัวที่3ต่อนะครับ อันนี้แบบไม่จำเป็นต้องมีพระครับเขาใครเขาใช้พระโอ้ยพระเพื่ออะไรแต่อย่างที่หมีบอกนะมีก็ดีกว่าแน่นอนนะครับ คือง่ายๆเพื่อนๆอยากดันง่ายนะพาลาดิน1คนเอาแบบเป็นปาร์ตี้ประจำเลยพาลาดิน1คนแล้วก็พระ1คนแล้วก็ damage 2อะไรก็ได้เล่นง่ายแต่อย่ามาหาทำ damage 4แบบหมีนะเว้ยคนบ้า เพราะว่าเวลาเราปั๊มเลือดเราต้องกดยาเองมันเปลืองนะครับไม่ค่อยคุ้มนะ เฮ้ยปิ้งปิ้งปิ้งอ้าวเฮ้ยอ๋ออันนี้เวลามันอันนี้ว่าพอมันล็อกเสร็จก็ให้เราเดินออกจากเพื่อนๆนะครับ AOE นะไม่งั้นเพื่อนๆจะโดนไปด้วยแรงมากนะครับผมอย่าไปให้เพื่อนๆโดนนะครับ อย่าทำอันนี้เดี๋ยวหมีต้องขอยิงดักหน้านิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โดนทุกนัดนะ stack มันจะไม่ทำงานนะครับ อยากบอกว่าฉันยิงครับตอนนี้แหละมันหยุดแล้ว10 นัดเสร็จแล้วเป็นไงครับอ้าวมันใช้แล้ว ulti สวนหน้าเลยครับเฮ้ยโอ้โหเข้าไป100,000เต็มๆ อันนี้มันจะยิงใส่เรามั่วๆเลยนะครับให้เราเต็มตัวหลบนะครับบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะพยายามหลบ skill ของมันให้ดีแล้วก็เดี๋ยวมันจะสร้างเพชรเนี่ยครับแถวคิตตันก็ให้เพื่อนๆพยายามแยกตีครับพยายามเก็บท่าไว้ยิงด้วยนะอันนี้หมีไม่ได้เก็บว่ะ แต่ว่าไอคิตตันตรงเนี้ยมันพังไม่ยากครับแต่ว่าไอคิตตันจระเข้นะเนี่ยพังหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ให้ทำลายอีกหนึ่งครับ เอาง่ายๆคือให้เพื่อนๆพยายามทำลายคนละอันเลยง่ายดีพังโอเค4อันครบนี่หมีทำลายไป2เลยนะ ใคร damage เยอะก็ทำลายไป2ครับส่วนใคร damage ไม่เยอะก็คนละ1นะครับง่ายๆแยกกันตีคนละ1จบเลยทุกปัญหานะ อันนี้ AOE นะครับไปอยู่ห่างเพื่อนนะไอคนนี้วิ่งเข้ามากลางหัวเพื่อนเลยไม่ใช่นะอย่าทำอย่างนั้นเพื่อนโอ้แย่แล้ว อย่าทำอย่างนั้นสิ พอเรามีแท้งหรือคนลากที่ดีเราก็ทำ damage ง่ายเลยนะครับสบายสบายเลยนะ เปี้ยงโอ้โห โซแซนโซฟัน เปี้ยงไอ้เหี้ยยิงไม่โดน <laughs> ยิงลอดด่างบอสนะครับโอ้ยอย่างฮาเลยวะยิงไปได้ยังไงเฮ้ยเอายืดใส่เข้าไปครับจัดหนักจัดเต็ม เนี่ยบอสไม่มีอะไรเลยครับเนี่ยตัวที่2ก็เดี๋ยวพอมันเข้า phase มามันก็จะยิงระเบิดออกมาเป็นแฉกๆนะครับพยายามตั้งป้อมหลบให้ดีอ่ะอันนี้หมีโดนเต็มๆเลยกูกำลังยิงท่าอยู่นะ คืออย่าพยายามอยู่สี่แยกอย่าพยายามอยู่สี่แยกครับสี่แยกแค่นั้นนะสี่แยกมันจะโดนบ่อยหลักๆเลยนะ เฮ้ยไปเงี้ยเอ้ยหมีพลืมมองคิตตันครับเอาคิตตันก่อนทำลายคิตตันก่อน เฮียท่าไม่มีซวยแล้วว่า ถ้าระเบิดไม่หมดนี่ตายหมดเลยนะครับผมอ๋อสุดท้ายแล้วเอาอันติยิงเลยครับเฮ้ย เออเลยนิดนึงให้พังดิเพื่อนโอเคพังแล้ว แค่นี้ครับหลักๆนะการเล่น ตีหมีไม่มีพระก็จะกินยากันนะหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องนะหาเรื่องเรียกว่าหาเรื่องนะพระเพออะไรไม่ใช้โอ้ตายแล้ว โดนท่านี้มันหลบไม่ได้พี่ชาย เฮ้ยปืด กูแต่บอสจริงบอสถึงนะโดนยิงดอกละพันเองเหรอ ป้า ปึ้งระเบิดเข้าไปครับเนี่ยครับเห็นปะบอสมันก็จะมีท่าเอาเคียวหมุนตีเหมือนเดิมนะครับคนที่ลากก็พยายามหนีอย่าไปโดนจ่อๆนะโดนจ่อๆตายแน่นอนนะครับตายจริงๆนะเว้ยไม่ได้พูดเล่น หยุดอย่างนี้เสร็จมีครับเอาละอันตีปิดฉากไปเลยครับเฮ้ยไปเฮี้ยงโอ้โห ต่อไปเป็นบอสตัวที่3นะครับบอสตัวที่3 step การเล่นก็เหมือนเดิมแต่ว่าบอสมันจะมีดูดเข้ามาแล้วมันก็จะปล่อยท่า AOE โดนทั้งจอไอ้ท่านี้เพื่อนสามารถกิ้งอมตะหรือว่าทำยังไงอย่างของธนูก็ตีลังกา เสร็จแล้วก็กระโดดยิงครับมันจะทำให้เราอมตะนานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ บอสมันจะใช้ท่านี่เหมือนเดิมเลยครับมันจะเรียกคิตตันออกมา4รีเวทเฟิร์ส regen โอ้โหตกใจเลยนึกว่าจะชุบชีวิตกันตรงนี้แล้วลางไม่ดีนะพูดอย่างนี้ damage ได้ไป4คนนะครับหาเรื่องนะ <laughs> อย่าหาทำนะครับปาร์ตี้ที่ถูกที่ควรก็คือ Paladin 1 Paladin 1แล้วก็ tank Paladin 1แล้วก็พระ1นะครับ damage 2อาชีพอะไรก็ได้นี่คือสิ่งที่ถูกไอ ไม่หรอกเซฟหมีคือหมีต้องบอกว่าเซฟหมี พระขาดแคลนมากนะพระหมีจะบอกว่าเซฟหมีตอนนี้พระยังไม่มีใคร54เลยพูดเรื่องจริงยังไม่มีเลยนะ damage ของฉัน low อะไรล่ะไอ้นาย พลังต่อสู้ต้อง60,000เรา48,000เอง low เลยอะไรเรา อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคือเนื่องจากว่าปาร์ตี้หมีไม่มีคนฮิวนะครับก็เลยต้องกินยาขอเวลากินยากันแป๊บนึงนะครับ ลุยเลยครับแต่อันนี้หมีจะไม่เปิดนะเอาคนที่เป็นตัว damage tank เก่งๆนะครับให้เขาเปิดนะ ส่วนถ้าเกิดเราไม่รู้งานเราก็เนี่ยอย่างเอ้ยโอ้โห อันนี้มิดที่เขาจะทำหน้าที่ลากแทงให้นะครับส่วนหมีก็หน้าที่ damage ไปแล้วก็พยายามอย่าโดนบอสนะบอสตบแรงมากนะครับ เห็นอย่างนี้นี่แรงมากนะครับแล้วก็พยายามเก็บตัว damage พยายามเก็บท่าไว้สัก 3-4 เอ้ย อันนี้หลบให้ได้นะโดนทีเป็นแสนเลยนะคือบอสมันเหมือนมันจะล่อให้เรากดหลบก่อนแต่เราอย่าไปกดหลบทำไมมันล่อกดหลบเพราะว่ามันจะเป็น AOE กว้างๆใช่ไหมแล้ววันนี้บางคนตกใจจะไปกดหลบก่อนเว้ยพอไปหลบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราหลบวงมันไม่ได้เว้ยพยายามแบบ จะไปกดหลบก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นซวยแน่นอนนะโดนที 80,000 80,000 จริงแรงมาก เอาไปก่อนเลยครับ อย่าลืมเก็บท่าทำลายคิตตันด้วยนะครับสำคัญมากนะถ้าไม่มีทำลายคิตตันนี่เราแย่แน่ๆนะครับ ไม่โดนครับยิงครับสวน มันตอนเราไม่เรียกคิตตันรู้สึกจะเป็น7ตอนเลือดมันเหลือ7กับ4เนี่ยครับมันจะได้ท่าไม้ตายจริงๆตรงนี้ต้องมีพระนะเห็นไหมจะโดนแรงมากดูนะเห็นนะดอกละ 14,000 เนี่ยมีจะตีลังกาเป็นอมตะแต่ก็ได้แค่นี้แหละ เราก็จะโดน damage ไม่เป็นไรครับเรามีพลังเฮลบูบอยเลือดนี่เองโอ้โหอย่าหาทำเด็ดขาดเลยนะอย่างเงี้ยเปลืองยาครับเปลืองยามีพระอดีที่สุดแล้ว โอ้ยมันจะเดินหลบไปทำไมแล้วนี่นะ ไม่ยังเขาให้ โอ้ยโดนได้ไงวะระยะมันอยู่นู่นแต่เราโดนได้ไงเฮ้ย อ๋อ เวนเนี่ยครับเห็นแล้วเนี่ย ให้พยายามกดหลบให้ตรงนะ วิธีหลบก็คือเพื่อนๆเห็นวงไหมพอวงมันจะออกเสร็จเขาให้กดหลบจังหวะนั้นตั้งสมาธินิดนึงนะครับ ไม่งั้นโดนที 80,000 อ่ะ 80,000 จริงนะไม่ได้โม้แรงจริงแรงแบบแรงในแรงเลย เนี่ยเพื่อนหมีจะแตกแล้วว่าเหลือขีดหนึ่งตายแน่อย่างงี้ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตอนเลือดมัน7แล้วเดี๋ยวมันจะใช้คิตตันนะครับเพื่อนๆก็เก็บ skill ไว้ด้วยนะไม่งั้นก็เดี๋ยวมันจะใช้แล้วเดี๋ยวหมีต้องเก็บท่าแล้ว พยายามเอาคนละคิตตันนะครับมันดูดเข้ามาแล้วอย่าทำหมี นะครับเห็นป่ะนี่เห็นป่ะคิตตันมาแล้วเราก็ทำลายคิตตันนะครับเอาง่ายๆคิตตันคนละอันเลยจบ เฮียท่าหมีไม่มีว่ะ พังละ พังเรียบร้อยแล้วครับคนอื่นทำพังหมดแล้วนะ โอเคครับเห็นป่ะพอคิตตันพังเสร็จเกาะมันก็จะหายนะครับเราก็ยิงบอสเหมือนเดิมนะ โดนดูอีกแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้ยเนี่ยหมีพลาด เห็นไหม ถ้าเราเผลอไปกดเนี่ยหลบก่อนเนี่ยจังหวะวงอ่ะ มันใจนี่ครับพอเราไปกดเห็นปะเราจะไปหลบวงมันไม่ทันนะแล้วก็ตายเฮ้ย อันนี้หมีเซนสังเวยไปดูตัวหนึ่งเลยนะอย่าหาทำนะครับบอกเลย พลาดไม่ได้ มันเผลอเนาะแบบเราพอเราเห็นบอสมันวิ่งมาใช่ป่ะแล้วพออะไรครับ บอสมันมีวงขึ้นมาเราก็เผลอมือมันไปกดหลบเองอัตโนมัติใช่ไหมนั่นแหละปัญหาเราอย่าหาทำนะครับ รอให้วงมันออกก่อน ให้วงมันเกือบสุดก่อนแล้วค่อยกดหลบมันจะได้ไม่โดน damage นะครับเนี่ยอย่างนี้อันนี้อ่ะเนี่ยค่อยๆกดหลบเห็นไหมมันก็จะไม่โดนนะครับ โอ้ยเดี๋ยวกูหลบไปแล้ว เพื่อนๆท่องไว้เลยครับตอนเลือด4ตอนเลือด7กับเลือด4นะมันจะเรียกคิตตันนะครับโอ้อันนี้ต้องจำเป็นต้องโดนว่ะเจ็บด้วย เฮ้ยกระโดดตีลังกาอมตะไปก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โอ้โหท่าที่ไว้ก่อนนะอย่างอื่นไม่รู้ เฮ้ยเอาหมีเอาอีกแล้ว เนี่ยมันเผลอจริงๆเว้ยเนี่ยมันเผลอจริงๆนะเพื่อนๆต้องพยายามนะครับอย่าหาทำนะไม่งั้นกูไม่ผ่านแน่อย่างงี้ โอ้ตายละ มือมันไวอ่ะ มือมันไปก่อนแบบสมองสั่งการ <laughs> อันนี้เพื่อนๆก็อย่าหาทำนะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ ตอนนี้เลือดยังไม่4นะเฮ้ยหรือว่า4แล้ววะมันจะใช้ยังวะ ยังไม่ใช้นะโอเคยังไม่ใช้มีจัดหนักจัดเต็มเลยครับไปยังเข้าไปอีกทีโอ้โห 94,000 บวกกับอีก 50,000 เต็มเต็มเลยนะครับเต็มห้องเลยนะซิโก้ยังตกกระจายตะกี้ อันนี้ครับหลบเฮ้ยชุบแอ ไม่ได้กินกูหรอก หมีชอบไปใช้ตอนที่บอสมันพุ่งมาแบบแล้วความรู้สึกมันมาเองเว้ยแบบ ไอ้แค่ท่านี้อีกแล้วโดนเต็มเต็มแน่หนึ่งสองเฮ้ยจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราก็ต้องโดนอยู่ดีนะครับตายเปล่าไม่รู้เนี่ย เลือดโอ้โห อย่างที่บอกครับถ้าเรามีพระก็จะดีกว่านะครับอย่าไป หาทำนะไอ้ที่ไม่มีพระเนี่ย บอสจะเรียกคิตตันอีกแล้วครับเราแยกตีเลยครับ เอ้าเวนตรงนั้นไม่มีใครหรอโอ้โหตายแล้วหมีวิ่งไปคนสุดท้ายด้วยแล้วกูจะทันไปเนี่ย รีบฆ่าเลยครับอย่ามาเป็นเพราะเรานะครับไม่ได้นะเฮ้ยอันติสวนครับไปยังเข้าไปเฮ้ยไปยังเข้าไปโอเค อ้าวเฮ้ยทำไมคนนั้นเขาไม่ตีอ่ะ โอ้โหปัญหาโลก2-1โอ้โหยังทันอยู่นะโอ้โหตกกระจายไว้กรีดเลย ตอนนี้เหลือ4แล้วนะครับ ตอนนี้เข้าสู่เฟส3แล้วบอสมันจะถี่กว่าเดิมนะครับเพื่อนๆก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเฮ้ยอะชะแมแหมไม่มีโดนเพื่อนเราพลาดไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่โดนหรอก โอ้ยทำไมมาตบเราวะเชี่ยละเฮ้ยคนมีตั้งเยอะเดี๋ยว ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวหมีจะไม่ยิงนะ เดี๋ยวหมีจะรอ damage ทิ้งไปก่อนนะครับเราให้ คนที่เขาแทงเอา damage ไปเราไม่เอานะ เพราะว่าหมีตายแค่ตัวเดียวไม่ได้แล้วนะ เนี่ยมันบอล damage ไม่หลุดจริงๆว่ะ แรงรุนแรงไปอย่างนั้นเหรอ เนี่ยหมีเรียบร้อยแล้วครับหลุดไปเรียบร้อยอยู่กับคนเดิมแล้ว เราให้คนที่เขาเป็นที่สุดล่าครับดีที่สุดเอ้ยหมีเผยได้ไอ้เหี้ย เฮ้ย เนี่ย มันเป็นเองจริงๆนะเว้ยพอเวลาโดนลากมาตัวเรามันจะอยู่ข้างๆบอสใช่ไหมพออยู่ข้างๆอ้าวเหี้ยโดนนี่อีกแล้วโอ้โหเหี้ยยังไม่ทันอะไรเลยตายแน่ตรงนี้ฮึบฮึบก็เลือดตายไหมเนี่ย50,000อ๋อ เกือบตายนะครับเหลือ20,000ผมบอกว่าไอ้เคง่ายหมีก็รู้สึกว่ามันก็ยังยากอยู่ดีนะมันก็แบบคือถ้าเกิดคนเป็นงานมา4คนมันง่ายเว้ยแต่ถ้าเกิดคนไม่เป็นงานอ่ะนั่นแน่โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินปากไม่ใช่เรื่องตลกโอ้โหเกือบเรื่องเป็นเรื่องตลกแล้ว ก็พยายามอย่าโดนแล้วกันนะครับโดนแรงทุก skill ไอ้เคเนี่ย เหมือนจะเบาเฮ้ยโอ้โหไอ้ลูกกลมๆปกติตอนแรกมันน้อยมากเห็นไหมตอนนี้มันเยอะแล้วเมื่อก็พยายามหลบดีๆนะครับ โดนแรงนะดอกหนึ่ง40,000ได้ไอ้ลูกกลมๆอ่ะกินปากเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกแน่นอนนะ ยิงเข้าไปครับ ใส่เดียวไม่ยั้ง อันตีไปเลยเหลือหลอดเดียวแล้ว ตะบูม เห็นไหมอันนี้ระวังนะเฮ้ยกระชวาบจังหวะนี้ไม่มีโดน อย่างที่บอกครับตอนดูดเข้าไปเพื่อนๆก็ดูให้ดีนะไม่ใช่ไอ้เฮียหมีตายแน่เลยว่ะเลือดเหลือแค่60,000เองอะ โดนแล้วตีลังกาอมตะไปก่อนฮึบชึบนี่ตายไหม28,000โอ้รอดนะครับ แต่ก็ต้องพยายามอย่าโดนนู่นโดนนี่นะครับไม่งั้นก็จะตายนะครับผม หลบไปดีครับฮึบช่วยไปโดนครับโอ้แต่เพื่อนเราตายเลยว่ะคนนี้รู้สึกตายครบแล้วด้วยซวยเลยเขาอดของแล้วเนี่ย อ๋อยังเหลือคนละตัวนะอย่างนี้น่าจะชนะแหละเฮ้ยช่วย เรียบร้อยครับสำหรับดันไอเคนะครับยังไงก็ห่อคือง่ายๆจุดหลักของไอเคเลยคือการทำลายคริสตัลครับแล้วก็1ข้อ2ก็คือเวลามันพุ่งเนี่ยมันจะหลอกเราเราอย่าเพิ่งไปกิ้งหลบก่อนนะ เราอย่าเพิ่งไปกิ้งหลบเรารอจังหวะให้ AOE มันออกมาก่อนแล้วพอ AOE วงที่มันแบบออกมาจะถึงแล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆกดหลบแค่นี้ครับยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนผ่านดัน Dragon Nest ทุกดันนะครับแล้วเจอกันนะครับ